เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจนะครับเรามียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามของแฟนเพจน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาเลยครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็ คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่ม ถูกใจนะครับบวกติดตามแฟนเพจนะครับก็คุณผู้ชมก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับเราก็มาที่หน้าแฟนเพจนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าแฟนเพจด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำมาวางนะครับ อันนี้ส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมอยากเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจไปเท่าไหร่เนี่ยก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานี่ครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของแฟนเพจที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์แฟนเพจที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วเกิดติดปัญหาในการ ขออภัยนะครับแล้วเกิด มียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับ และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ ชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์นี้จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและ ในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจอยู่ที่53นะครับยอดผู้ติดตามอยู่ที่64คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจนะครับหรือว่ายอดผู้ติดตามแฟนเพจเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดการกดถูกใจบนผู้ติดตามแฟนเพจของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับโดยที่ยอดการกดถูกใจก็ขึ้นมาที่153กันแล้วนะครับยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่164คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็ คลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ